สวัสดีครับ ผมโอ๊ค เอ็น เจนะครับ วันนี้ก็ มีเรื่องให้เสียเงินกันอีกแล้ว พอดีมีโช้คมาใหม่ มันก็ไม่เชิงใหม่หรอกนะ แต่ว่า เออหลายๆคนเขาก็ลองแล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกแหละครับ เขา ฟังเขาก็ไม่เท่าเราลองเอง วันนี้ก็เลยเหมือนเดิมครับ เสียเงินอีกแล้ว เสียเงินเพื่อจะหาความรู้ใส่ตัวเหมือนเดิม นี่นะครับ Profender ซึ่ง Profender เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ยินในทางพวกรถกระบะ แล้วก็พวกรถ เอส ยู วี เป็นเป็นหลักอยู่แล้ว คือหลักๆแบรนด์นี้จะทำให้พวกรถพวกพวกนั้นเป็นหลักอยู่แล้ว แล้วก็ ตอนนี้ครับ Profender ก็ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแผนนี่เพิ่มเพิ่มในหมวดหมู่รถเก๋งเข้ามา ก็พวก Jazz พวก Jazz City Vios ถ้าที่เห็นนะตอนนี้นะสามรุ่น แต่ทีนี้เรื่อง feeling นะครับ เราก็ต้องไปลองกัน โอเค เราไปดูในกล่องกันเลยว่า หน้าตาโช้คเป็นยังไง ค่า K สปริงเป็นยังไง แล้วก็วัสดุอุปกรณ์เป็นยังไงครับ ไปดูกันเลย โอเค เรามาดูหน้าตาโช้คอัพกันเลยนะครับ ก็นี่แหละครับโช้คอัพหน้า สีสีสีสวยเลยนะ เรื่องเรื่องเดือสีเนี่ยโอเคเลย ซึ่งตามสเปคเนี่ยครับ คือทางบริษัทแจ้งมาว่ารุ่นนี้ครับให้หน้าสปริงหน้าเนี่ย สาม เค สปริงหลัง สอง เค ซึ่งถามว่าค่อนข้างน้อยไหม ก็ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยค่อนค่อนข้างน้อย ผมว่า น่าจะน้อยที่สุดในในท้องตลาดนะตอนนี้เลยครับ เท่าเท่าที่เราเคยลองนะเฉพาะเรื่องเรื่องค่า K สปริงนะครับ เพราะว่า ต่ำสุดที่เราเจอเนี่ยมันจะเป็นสี่ สี่กับสามป่าวะ สี่สาม นะสี่สามตอนนี้มาเจอมาเจอสามสองแล้ว ค่อนข้างน้อยเลยแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องไปลองนะครับ เพราะว่าบางโช้คบางแบรนด์เนี่ย สปริงค่า K น้อย แต่ว่าตัวโช้คแข็งก็มี ซึ่งหลายๆแบรนด์ก็เป็นอย่างนั้นโช้คญี่ปุ่นบางแบรนด์ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ แล้วก็ตัว ตัวหลัง สังเกตได้เลยครับ กระบอกและลูกสูบค่อนข้างใหญ่มาก นี่นะครับ เนี่ยดูดูขนาด นี่ ค่อนข้างใหญ่เลย อันนี้ก็คือเมื่อพอกระบอกใหญ่เนี่ย ง่ายๆเลยครับมันใหญ่เพราะว่าตัวตัววาล์วข้างในเนี่ยครับมันก็มี diameter ที่ใหญ่ขึ้น ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่การออกแบบของแต่ละค่ายนะครับ ส่วนสปริงหลัง สปริงหลังเนี่ยค่อนข้างสูงเลยเดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ในรถผมเนี่ยโดยการปรับปรับสุดเกลียวเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าปรับปรับสูงสุดเนี่ยน่าจะน่าจะสูงเลยแหละแต่เดี๋ยวเราลองมาปรับสุดเกลียวเลยเพราะว่าสปริงให้มาค่อนข้างยาวมากแล้วก็ ช่วยนะครับช่วยเมื่อเมื่อลงสุดเกลียวแล้วเนี่ยก็ยังเหลือยังเหลือ ยังเหลือชุดรองอยู่ โอเคเดี๋ยวเราจะลองสุดเกลียวหน้าหลังเลยแล้วก็มาดูทรงว่าเป็นไงนะครับแล้วก็เราจะออกไปลอง feeling กันว่า feeling Profender เนี่ยมันจะเป็นยังไง อ่ามันจะดีเหมือนที่อยู่ในพวก เอส ยู วี หรือรถกระบะที่เราได้ยินกิตติศัพท์กันแล้วไหมก็เดี๋ยวลองกับ City Hatchback เหมือนเดิมครับโอเคเดี๋ยวเราไปติดตั้งแล้วก็ปรับเซตแล้วก็มาลองกันเลยดีกว่า อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ โช๊ค Profender นะครับสำหรับ City ก็ติดตั้งปรับเซตตามแบบฉบับที่ ที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นนะครับว่าควรปรับ preload แล้วสปริงปรับ preload เท่าไหร่ ปรับความนุ่มแข็งเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราไปลองกันเลยเลยครับจะได้รู้ว่า feeling มันเป็นยังไงครับเพราะเราก็ยังไม่เคยลองเช่นกันโอเคครับผมไปดูกันเลย
จากที่ลองขับเป็นไงบ้างพี่
ถนนช่วงถนนไม่เรียบอะครับถนนถนนเขาเรียกถนนคอนกรีตเหรอ ถนนคอนกรีต อารมณ์เหมือนเราเติมเราเติมลม เราเติมลมยางแข็งครับมันจะตึ๊ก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 
นี้เดี๋ยวเราลอง High Speed ดูครับ เส้นเดิม ความเร็วเท่าเดิม
มาดูกันว่าข้างหลังจะตื่นไหมเพราะข้างหลังข้างหลังหลับไปแล้ว ลงคอสะพานที่เดียวอยู่จริงๆอยู่เลยอ่ะ
ดูว่า อ้าว ตื่นเลย <laughs> ตอนแรกหลับอยู่ ติดแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปลองถนนคูขาอีกทีนะพี่นะ
เนี่ย
ตอนนี้ก็ ช่วงถนนคูขานะครับ เส้นเดิม ความเร็วเหมือนเดิม เป็นไงบ้างพี่
ก็ต้องบอกว่าถ้าเถิดถนนเจอถนนในถนนคอนกรีตนะถนนคอนกรีตที่มันไม่ค่อยดีเนี่ย มันก็จะอารมณ์เหมือนรถเราเติม อารมณ์เหมือนรถเราเราเราเติมลมแข็งครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรก คือคือไม่รู้จะอธิบายยังไงนะเอาให้นึกภาพง่ายๆแล้วกันเหมือนเหมือนรถเติมลมแข็งแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แข็ง ไม่ได้แข็งแบบ
ตึงตังอะ
เออไม่ได้แข็งแบบตังอ่ะให้นึกสภาพว่าอารมณ์เหมือนเราเติมลมยางที่มันแข็งอะครับแต่ประมาณนั้นนะช่วงความเร็วต่ำแต่ความเร็วสูงเนี่ยผมว่าถ้าเกิดคนที่ ขับขับใช้ความเร็วบ่อยๆหรือขับออกต่างจังหวัดที่เจอเจอคอสะพานครับบางบางคนนะบางคนเนี่ยผมเคยเจอลูกค้าที่ว่า มีปัญหากับเรื่องคอสะพานมากครับซึ่งโชคโชคบางโชคมันตอบโจทย์ไม่ได้มันจะกระดกเรียกมันมันกระดกอะเวลามันเวลามันลงแล้วมันจะกระดก แต่ตัวเนี้ยเมื่อกี้คือใช้ความเร็วแล้วลงลงคอสะพานช่วงที่มันหักลงมานะ ต้องบอกเลยว่า Profender แม่งทีเดียวอยู่เลย อาจจะด้วยเนื่องจากว่า Profender เนี่ยถนัดในทาง ทางทางรถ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 ที่มันที่มันสไตล์โช้คแบบเนี้ย รถสูงอะนึกออกไหมครับรถสูงพวกรถกระบะรถ เอส ยู วี ที่ที่มันเป็นโช้คแบบ ที่มันต้องการช่วงจังหวะเนี้ยครับที่ที่สำคัญมากเลย มันเลยตอบโจทย์พอเวลาลงสะพานลงด้วยความเร็วเนี่ยหรือว่าลงหลุมหลุมที่มันแบบหลุมลึกๆที่มันหลุม curve ๆอะ โอเคเลยคือคือจบเลย อันนี้เนี่ยได้แต่ว่า คนคนที่ขับช้าๆอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ
เดี๋ยวค่อยไปสรุปที่ร้านอีกทีนะพี่นะ
ได้ได้เดี๋ยวค่อยไปสรุปให้ฟังอีกทีครับอันนี้คร่าวๆก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับว่าการ ทดสอบเจ้า Profender นะครับสำหรับ City Hatchback นะครับ ก็ เบื้องต้นเลย ช่วงความเร็วต่ำเนี่ย จะอารมณ์เหมือนเหมือนที่ผมบอกไว้ตอนที่ไปทดลองครับว่า มันจะเหมือนเราเติมลมยางที่แข็งหน่อย ไม่ไม่ใช่อาการในโช้คมันแข็งกระด้างตึ้งตั้งนะมันจะแบบตึ๊ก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 เล็กๆอะครับแต่ว่า ช่วงความเร็วสูงแล้วก็เจอ bump หนักๆเนี่ย Profender ทำทำได้ได้ดีเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าที่ทำได้ดีเนี่ยเพราะว่าเขาถนัดทางด้านนี้อยู่แล้วเพราะหลักๆ Profender จะเชี่ยวชาญในในในทางที่เรารู้กันนะครับพวกรถใหญ่ รถใหญ่ เอส ยู วี หรืออะไรที่มันเจอแบบ เขาเรียกอะไรอะรถรถรถค่อนข้างโดดอะอ่านั่นแหละประมาณนั้นพอมาอยู่ในรถเล็กก็เลย character ช่วงนั้นอ่ะก็เลยทำออกมาได้ดี แต่ก็
ในย่านความเร็วต่ำถามว่าแข็งไหมมันก็แบบไม่ได้ตึงตังอะนะพี่
อ่ามันไม่ได้มันไม่ได้ตึงต่างครับมันไม่ได้แข็งแบบ อย่างเงี้ยนึกออกปะคือมัน
ก็แบบรับได้อะ
อ่ามันคืออาการแบบตึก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 เบาๆ ซึ่งซึ่งสำหรับผมอ่ะผมรับได้นะแล้วก็ เหมาะอันนี้ต้องบอกเลยเหมาะกับโจทย์ที่ลูกค้าบางคนเนี่ยชอบถามผมว่าพี่ ทางที่ผมใส่ไปเนี่ยเนินคอสะพานเยอะมากผมเจอคอสะพานเยอะมากครับ Profender มันจะตอบโจทย์ตรงนี้เพราะว่า เอ่อหลังมันมันมันไม่อย่างเงี้ยคือคือลูกค้าบางคนเนี่ยเจอการแบบพอลงคอสะพานใช่ป่ะฟึบแล้วหลังเขาเรียกหลังมันงัดหรือมันมันดีดอ่ะ เหมือนกำลังจะขึ้นขึ้นแล้วอยู่ดีมันหยุดมันตึกแล้วมันจังหวะมันหายไปช่วงนี้ feeling คอสะพานมันจะเสียแต่อันเนี้ย feeling นั้นดีเลยและช่วงที่ใช้ความเร็วสูงๆนะครับแล้วก็ ลงแบบลงแบบ bump หนักๆเลยครับ ทีเดียวจบเลย
แล้วทรงรถก็
ทรงรถอันนี้ปรับขึ้นมานะครับเพราะตอนแรกปรับลงสูตรเกลียวหน้าหลังขับไม่ได้เลยเตี้ยเตี้ยมากครับอันนี้ยางห้าห้านะ คือขับไม่ได้ก็เลยอันนี้ปรับขึ้นมาแล้ว ปรับขึ้นมาใหม่หน้าทั้งหลังเลยครับก่อนก่อนที่จะไปลองแต่ถ้าเกิดทรงด้านนี้ก่อนที่ที่เราปรับสูตรเกลียวที่ผมบอกตอนแรกว่าเราจะลองปรับสูตรเกลียวว่ามันเตี้ยแค่ไหนครับใช้คำว่าเตี้ยเลย
ก็คือจากทรงตรงเนี้ยลงได้อีก
ลงได้ประมาณประมาณเซนเซนถึงเซนครึ่งครับจากจากดูจากหน้ารถนะเซนถึงเซนครึ่งที่จะลงได้ ในกรณีปรับสูตรเกลียว
ตัวนี้มันราคาเท่าไหร่
ส สองเจ็ดเก้า ครับ รับประกัน สอง ปี สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย รับประกัน สอง ปีนะครับ โดย Profender โรงงานอยู่ที่ไทยอะไหล่ทุกอย่างมี service หมด ก็สรุปก็คือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับสำหรับลูกค้า ที่ ที่มีงบประมาณที่จะเล่นโช้คระดับราคาประมาณนี้ได้ เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ กับการรับประกันกับโช้คแบรนด์ไทย อันนี้คือไทยแท้ๆเลยนะโรงงานอยู่นครปฐมนี่เอง อันนี้คือแบรนด์แบรนด์แบรนด์ไทยเต็มๆเลย แล้วก็ หลายๆอย่างครับ Profender ก็มีชื่อเสียงมานาน เราก็รู้จักกันอยู่แล้ว โอเค คลิปนี้ก็จบกันไปดีกว่าครับ ทีแรกอะผมบอกตั้งแต่คลิปแล้วผมจะไม่จะไม่จะไม่ลองแล้วจะไม่ลองแล้วโช้คคือคือหมดแล้วหมดใช้ใช้เงินไปเยอะมาก สุดท้ายก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆขออีกสักชุดหนึ่งแล้วกัน ก็เป็น เป็นแบบอย่างให้กับคนที่กำลังจะตัดสินใจเลือก โอเคครับผม แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นฝากด้วยนะครับ ใครดูก็กดติดตาม กดแชร์ กดอะไรก็ได้ครับ ให้เป็นกำลังใจให้เรามี มีกำลังใจได้มา test อะไรๆพวกนี้เล่นอีก โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน